ชาไทยชีส
มันจะฝนหรือมันจะหนาว
ยังว่ามันทำไมบรรยากาศเป็นแบบนี้ เนาะ
หนาวเลย
มีรสหวานนิดนิด มันหมดชีสอะยี่ห้อที่เคยใช้อะ ก็เลยเอายี่ห้อใหม่มาลองดูถุงเดียว ถุงเดียว แต่อันเก่ามันจะออกเค็มหน่อยนะ
ไปอยู่ตุรกีเขาทำคลิป ไปซื้อชีสซื้อ เนย
อืม
นึกถึงตัวเองว่าไปอยู่นู่นอ้วนตาย ก็ชอบกินพวก
เขากินแบบนั้นเนาะ
ไม่มันถูกไงกิโลกิโลร้อยเดียว
เขาทำอาหารนะเนาะ
แล้วมันถูก
เนาะ
ใส่ชีสใส่ เบิ่มเบิ่มอ่ะ ราคาแบบถูกมากเลย
ชาไทยชีส